สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับฟางอีกแล้วนะคะใน channel FANGFUU เช่นเดิมค่ะ คือเพิ่งกลับมาจากข้างนอกมานะคะ แล้วก็คิดได้ว่าวันนี้ว่างนี่หว่าไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ grooming แมวนั่นเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเจอคลิปที่เป็น grooming with me อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแต่วันนี้ไม่ต้องหรอกกับแมวก็พอ grooming แมวมันก็เราน่าจะเคยเห็นคำว่า grooming ในร้านที่เขาอาบน้ำสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ใช่ปะ grooming ก็คือการแบบตกแต่งร่างกาย การทำความสะอาด การทำตกแต่งทรงขนอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องมีการ grooming ทุกวันเหมือนกัน เดี๋ยวฟางจะมาบอกวิธีการ grooming ของเจ้าตัวเจ้าเฟอร์เองบ้างว่าเฟอร์มันทำอะไรบ้างนะคะ <laughs> อย่างแรกเลยคือ นี่ค่ะ การตัดเล็บนั่นเอง การตัดเล็บก็เป็นการ grooming ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ก็คือแบบเราจะต้องตัดเล็บให้แมวเพื่อไม่ให้มันแบบว่าคมจนเกินไปเนาะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราคนเลี้ยงอ่ะจะเจ็บ นี่ ตอนนี้เฟอร์ก็เล็บยาวมาก ไม่รู้จะมองเห็นกันไหม แต่เล็บแต่เล็บยาวมากๆแล้วนะคะ ย้วยจังเลยลูกเอ้ย ย้วยจังเลย
Innocence of having ignorance, you never really notice that my flow was fucking ridiculous, picking the pitiful, never.
ข้อที่สองนะคะก็คือ นี่ นี่เห็นปะยังมีขนหลงเหลืออยู่เลย ก็คือการแปรงขนนะคะ ฟางแปรงให้แบบเช้าเย็นเลยนะ ก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บแปรงกลับบ้านจากที่ทำงานมาปุ๊บแปรงก็คือแบบเพื่อให้ขนที่มันหลุดอยู่บนตัวของเฟอร์อ่ะมันมันมันติดอยู่ในแปรงเนาะมันจะได้ไม่ร่วงหล่นทั่วบ้านด้วยนะคะเขาอะผลัดขนทุกวันเขาเป็นสัตว์มีขนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอะก็ช่วยเอาออกจากตัวเขามันจะได้แบบว่ามันจะได้ไม่ร่วงเยอะทั่วบ้านด้วยแหละอืมนี่คือสิ่งเดียวที่แปรง เอออ่ะสองข้อแรกจบแล้วต่อไปเป็นข้อที่สามก็คือการอาบน้ำเคยทำคลิปเกี่ยวกับการอาบน้ำเปียกไปหมดแล้วเหลือการอาบน้ำแห้งก็คือการใช้แบบพวกโฟมอาบน้ำหรือว่าสเปรย์อาบน้ำฟางก็มีอยู่สองตัวที่ฟางใช้ก็คือนี่ค่ะสองตัวนี้ ตัวนี้เป็นโฟมตัวนี้เป็นแห้งแบบสเปรย์แห้งเออมันก็แห้งทั้งคู่นี่หว่านั่นแหละอันนี้เอาไว้อาบน้ำนะคะในกรณีที่แบบว่าเราไม่มีเวลามานั่งเป่าขนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แบบนี้แทนได้แต่ว่าตัวเนี้ยอยู่ยงคงกระพันมากอยู่มานานมากๆแล้วเฟยยังใช้ไม่หมดเลยแต่ตัวนี้ก็ใช้ค่อนข้างบ่อยอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่สี่คือการเช็ดหูค่ะเช็ดหูเช็ดหน้าเช็ดตาเนาะก็ ของเฟอร์จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Bearing Cat ตัวเนี้ยมันแบบว่าคือโดยปกติเราก็ อย่างคนอย่างเงี้ยปั่นหูก็ปั่นด้วย cotton bud ปกติเนาะแต่อย่างแมวอะค่ะเวลาเหมือนหูเขาจะบอบบางมากถ้าหากว่าเราใช้ cotton bud เฉยๆอะมันจะออกยากนิดนึงใช่ไหมมันออกได้แหละแต่มันออกยากนิดนึงแล้วมันก็จะทำให้หูแมวเราแดงเจ็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราใช้แบบมีน้ำยาช่วยอะไรเงี้ยมันจะทำให้ ขี้หูของเขาค่ะมันหลุดง่ายอืมส่วนข้อสุดท้ายคือการเช็ดตัวธรรมดาค่ะเนี่ยค่ะฟางก็จะมีเป็นผ้าหนึ่งผืนแล้วก็มีเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้มันคือเอ่อ Mixneral นะคะตรงเนี้ยมันจะเรียกว่าเป็นผงสลายกลิ่นไม่พึงประสงค์ของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะอืมเดี๋ยวจะเปิดตัวผงให้ดู คือตัวเนี้ยแบรนด์เขาเคลมมาว่ามันแบบว่า ทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันปลอดภัยอะไรอย่างนี้อ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยผงมันละเอียดมาก อันเนี้ยเหมาะกับสัตว์ทุกประเภทเลยนะที่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหนูกระต่ายเม่นคืออาบน้ำได้หมดเลยอ่ะอืมมันใช้ได้หลายอย่างมากคือผสมกับน้ำเอาไปฉีดตามจุดที่หมาเราฉี่รอบบ้านแมวเราฉี่สเปรย์ไว้หรือเอามาเช็ดตัวเหมือนอย่างที่ฟางใช้ก็ได้ก็คือใช้กับผ้าคือก่อนหน้านี้เฟอร์เขาจะชอบมีปัญหาที่ว่าเขาฉี่ในกระบะทรายใช่ป่ะแล้วแล้วเขาอ่ะชอบฉี่ตรงจุดที่มันไม่ใช่ทรายอ่ะแล้วมันมีฉี่ติดเท้าเขาคราวนี้พอเขาเดินรอบบ้านนะเขาก็จะเอากลิ่นฉี่ไปติดรอบบ้านด้วยใช่ไหมฟางก็เลยแบบว่าเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันนอกจากเอามาใช้เช็ดตัวใช้อาบน้ำได้มันเอามาเช็ดพื้นถูพื้นได้ใช่ป่ะฟางก็เลยแบบว่า ลองเอามาผสมน้ำแล้วก็ถูพื้นดูเออคือกลิ่นมันหายอะ แต่มันไม่ได้ทำให้หอมนะแค่แบบว่ากลิ่นฉี่ที่มันเคยมีมันหายไปอะไรแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยเขามีอยู่สามขนาดนะคะ เออก็มีใหญ่กลางเล็กนั่นเองนะก็คืออันเล็กอันนี้นะคะอันนี้เจ็ดสิบห้ากรัมอยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบห้าบาทต่อไปกระปุกกลางแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นขนาดที่แบบเออกำลังพอดีเนาะพอดีมือไม่ใหญ่เกินไปอันนี้จะอยู่ที่ราคาห้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะอันนี้คือกระปุกที่ฟางใช้อยู่เลยนะปัจจุบันนะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่สิบ บาทค่ะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะส่งฟรีถ้าหากทุกคนสั่งก็จะส่งฟรีเลยแล้วก็ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็มีให้เก็บปลายทางเช่นกันตรงนี้นะไปหาซื้อกันได้นี่คือฟางชอบมากเลยมาพูดในคลิปนี้ airtime เยอะกว่าคนอื่นเขาเลย และถ้าหากว่าใครสนใจสั่งซื้อตัว Mixneral ตัวนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจนี่เลย อ่ะโอเคค่ะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากจะดู request ของแบบ favorite ประจำปีที่แบบฟังซื้อของแมวมาให้เฟอร์ใช้ ก็สามารถบอกกันได้ เดี๋ยวมาทำคลิปถ้ามีเวลานะ <laughs> แต่แต่จะพยายามมาทำคลิปให้ได้เยอะๆค่ะ เนื่องจากว่าหายไปเป็นเดือนแล้วเนาะจะสองเดือนแล้วหรือเปล่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย